Hello, Mr. Sky.
ฮัลโหลสวัสดีครับ
My name is Chuwit Kamolvisit.
Oh, okay, hello, I am Sky.
I am sorry very much for what happened to you in my country.
Oh, okay, it's okay.
And can you explain or tell me what happened on that night?
เช่นจะต้องไอพูดภาษาไทยหรือว่าพูดภาษาอังกฤษ
พูดภาษาไทยพูดภาษาไทยยิ่งดีใหญ่
ไอพูดภาษาไทยนะแต่ว่าไม่ภาษาอะไรก็
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสกาย
ไม่
You can speak Thai mix with English, that's okay.
ครับโอเค
Sky,
ถ้าไออืม
did you pay the police คุณจ่าย police 27,000 บาท is that right? ถูกไหมครับ
Yes ใช่ ถูก
You remember how many police มี
I pay I จ่ายหนึ่งคน police หนึ่งคนแต่ว่ามีสองคนขึ้นไปขึ้นมาก็เหมือนว่าช่วยนิดหน่อยแล้วก็ไปทำงานแบบนี้
อ่า
There is how many police there?
เอ
How many people?
อคุยกันอยู่สามคนอ่ะแต่ว่ามีหนึ่งคนที่คูลมากแล้วก็คุยกันตลอด
ที่ขู่มาก
ก็คือจะมีตำรวจสี่คน มีคนหนึ่งที่ขู่
เออใช่
อ่า อ่า อ่า
มีสองคนก็บางทีมาช่วยคุยหน่อยแล้วก็ไปทำงานต่อแบบนี้
เขา อ่า อ่า
อืม
และการจ่ายเงินเนี่ย จ่ายให้กับตำรวจคนหนึ่งเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเขาเห็นบุหรี่ไฟฟ้า
ใช่ก็เพราะว่าเขาก็บอกที่ทำไมไม่เอาพาสปอร์ตจริงออกมาแล้วก็ทำไมไม่มีวีซ่าและ I ก็บอกว่าคนสิงคโปร์ไม่ต้องวีซ่าเข้ามาก็อยู่ไม่ถึง30 วันไม่ต้องวีซ่า
ถูกต้อง
I ก็บอกอยู่ว่า2 อาทิตย์เขาก็บอกไม่ได้ก็ต้องเอาพาสปอร์ตตัวจริงออกมา I ก็บอกโอเค
อ่า
I ไป I บอกเพื่อนไปตอนนี้ไปโรงเรียนเอาก็ติดพาสปอร์ต come back
อ่า
แล้วก็เขาบอกว่าไม่ได้ I อยากเธอสองคนไม่มีพาสปอร์ตตัวจริงจาก station I ก็บอก
อ่า
เราไม่ได้ทำอะไรผิดก็ไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายเขาก็บอก ไม่ใช่เธอมีบุหรี่ไฟฟ้าอะไรแม่ก็บอกโอเคอันนี้ผมยอมก็ I ไม่รู้นะก็ที่ตลาดก็มีร้านขาย
ถูกต้องครับ
อันนี้ ใครรู้ว่าผิดกฎหมาย
ครับ
อย่าเดนแล้วก็เขาบอกไม่จริงๆผิดกฎหมาย I say โอเค อันนี้ I ไม่รู้ I ขอโทษอะไรวะและเหมือน I บอกว่าขอโทษ I ไม่รู้แต่ว่าพาสปอร์ตI ไม่ยอมก็เพราะว่า I มาที่นี่หลายครั้งก็สิงคโปร์ไม่ต้องทำวีซ่าถ้าไม่
ใช่
อยู่30 วันแล้วเขาก็ขู่ก็บอกว่าเขากำลัง ก็เหมือนว่าโมโหอ่ะ I ก็ไม่รู้โมโหอะไร
อ่า
แล้วเขาก็บอก เอ๊ะไม่ไม่ไม่ then เพื่อนโอ้เพื่อนมีสี่คนใช่ไหม then I คุยก็ I รู้จักไทยนิดหน่อย I ก็คุยอยู่ then แล้วก็มีเพื่อนหนึ่งคนก็คุยโทรศัพท์กับเมีย แล้วก็ เขาก็บอกคุยโทรศัพท์ไม่ได้ก็ถ่ายรูปไม่ได้อยากติดต่อใครก็ไม่ได้และ then เราก็โอเคก็ไม่อยากเขาโมโหหรือว่าทำอะไรไม่ดี then เราก็บอกโอเคโอเคไม่ใช้โทรศัพท์ไม่ต้องเอาเงิน
วันนั้น
แล้วก็
วันนั้น
ไม่ให้เรากลับบ้าน
ไปกันกี่คนครับคุณสกายไปกันกี่คนดาราไต้หวันนั้นไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ไปด้วย
ไปทั้งหมดกี่คน
I มีสามคนของสิงคโปร์มีหนึ่งคนของไต้หวัน
มีไปกันสามคน
ใช่บางคนผู้ชายคนสิงคโปร์แล้วก็มีหนึ่งคนของไต้หวัน ที่ดารา
สิงคโปร์สองคน
สิงคโปร์สาม
สามสาม
สามค่ะ
สาม
อ๋อสิงคโปร์สามคนแล้วก็
ไต้หวันผู้หญิงหนึ่งค่ะ
อ๋อเป็นสี่คน
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วก็อยู่ตรงที่ด่านนั้นประมาณนานเท่าไหร่ครับ
แต่เต
เออเออ I ไม่รู้นะแต่ว่ารู้สึกว่าเหมือน1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงแบบ
โอเค
อ๋อ
โอเค
แล้วก็แล้วไม่มีใครรู้ว่า17 นาทีก็ ดูโทรศัพท์ไม่ได้ ใช้โทรศัพท์ไม่
We all take your phone, right?
ได้ Yes.
โอเค
อ๋อ they take your phone.
คุณ
Okay.
No, เขาไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปแต่ว่าไม่ให้ใช้
But อ๋อ
โอเค
โอเค
คุณสกาย
อืม then ไม่
คุณสกายครับ
ใช่ then ก็ อืมครับ
คุณสกายผมคิดว่าเรื่องนี้ทำลายภาพลักษณ์ image ของไทยแลนด์ ผมต้องขอโทษ
ครับ
ผมต้องขอโทษคุณสกาย ในนาม คนไทย ผมอยากจะขอความกรุณา คุณสกาย ได้มาที่ประเทศไทย แล้วก็มาพบผม นะครับโดยให้คุณสกายได้พูดข้อเท็จจริงให้กับ สังคมไทยให้คนไทยได้รับรู้ เพราะ ตำรวจไทย ได้ปฏิเสธและก็พยายามที่จะแต่งเรื่อง โกหก โทษดาราสาวไต้หวัน
เข้าใจ
ผมขอเชิญคุณสกายได้มาประเทศไทย โดยผมยินดีที่จะ จัดหาที่พัก ในโรงแรมของผมนะครับ คุณสกายพอจะสะดวก ได้ไหมครับ
ไอก็ต้องคิดอยู่เพราะว่ามันอันตรายก็ไอไม่อยากเรื่องนี้
ไม่ได้เป็นอะไรที่ อันตราย คุณสกายถ้าให้เกียรติ แล้วก็เชื่อมั่นแต่ตัวผมถามคุณจูนดูก็ได้ ผมอยากเรียนเชิญให้คุณสกาย บินมาด่วนโดยค่าใช้จ่ายทั้งหมดผมยินดีออกให้ นะครับไม่ว่าตั๋วเครื่องบินไม่ว่าค่าที่พักค่าอาหาร เพราะผมคิดว่าเรื่องนี้ทำความเสียหายให้กับประเทศไทย คุณสกาย
เข้าใจ
ผมคิดว่าคุณสกายเป็นคนสิงคโปร์ ประเทศไทย อยากจะเป็นแบบสิงคโปร์ดังนั้น เราในฐานะผมเป็นคนไทยผมก็พยายามเป็นอย่างยิ่ง ที่จะทำให้เรื่องนี้ เป็นความจริงที่ปรากฏให้กับคนไทยทุกคนได้ทราบ คุณสกายจะมีส่วนช่วยเหลือสังคมไทยเป็นอย่างมากถ้าคุณสกาย มาให้ความจริง คุณสกายพิจารณาดูถ้าคุณสกายสะดวก นะครับพรุ่งนี้นะครับคุณสกายนั่งเครื่องบินมา ค่าใช้จ่ายต่างๆผมยินดีรับผิดชอบให้หมด เงิน 27,000 นั้นผมก็จะเอามาคืนให้กับคุณสกาย รวมทั้ง ค่าที่พักค่าตั๋วเครื่องบินต่างๆผมยินดีจะออกให้ ขอให้คุณสกายมา เสียสละเวลามาเล็กน้อยเพื่อให้ประเทศไทย นะได้ทราบความเป็นจริงในเรื่องต่างๆที่คุณสกายได้ประสบ
เข้าใจ
นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะให้คุณจูน ติดต่อกับคุณสกายแล้วอยากให้มาเร็วถ้าพรุ่งนี้มาได้มาเลยเพราะว่าเรื่องนี้ สังคมไทย เสียหายมาก เพราะว่าเรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นแน่นอนในประเทศสิงคโปร์ ผมเชื่อมั่นเพราะผมเคยไปสิงคโปร์ และก็ประเทศไทยเนี่ย
ใช่
ก็อยากจะยึด แบบสิงคโปร์ นะครับคุณสกายให้ความกรุณา มา หน่อยได้ไหมครับ
เออ ไอเออ
เดี๋ยวหนูติดต่อกลับไปนะคะเดี๋ยวหนูคุยกับเขาก่อน
ได้คุณจูนคุยกับคุณสกายนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะโอเคค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
นี่คือ พยาน คนสิงคโปร์ที่นำเงิน 27,000 ให้กับ ตำรวจที่ห้วยขวาง ที่ด่าน จากกรณี บุหรี่ไฟฟ้า และยังอ้างถึง วีซ่าซึ่งคนสิงคโปร์นั้นยืนยัน รวมทั้งดารา เน็ตไอดอลไต้หวันโดยทั้งหมด มีทั้งหมด4คนนะครับมีทั้งคนสิงคโปร์และก็ดาราสาวไต้หวัน เรื่องนี้ผมคิดว่าสังคมไทยเนี่ย ควรจะ ได้รับบทเรียน การที่ตำรวจไทยกระทำการแบบนั้นเนี่ย ย่อมทำให้เกิดความเสียหายต่อภาพลักษณ์และการท่องเที่ยวในสายตาคนต่างชาติ การที่ไปขู่เขาในเรื่องเกี่ยวกับวีซ่าซึ่งเขาก็ยืนยันเองว่าการเป็นคนสิงคโปร์เขาไม่จำเป็นต้องมีวีซ่า นอกจากนั้นแล้วเรายังไปโทษ ดารา สาวไต้หวันว่าเมาว่า ไม่ได้พูดความจริงนะครับ ผมจะนำพยาน คนสิงคโปร์ที่เป็นคนจ่ายเงิน 27,000 มาเป็นพยานยืนยัน ด้วยค่าใช้จ่ายของผมเอง และผมก็คิดว่าผบชน.ผบตร.และนายกควรจะมากล่าวคำขอโทษ ให้กับคนสิงคโปร์และก็คืนเงิน 27,000 นั้นให้กับเขา ส่วนการเดินทางค่าใช้จ่าย ผมยินดีออกครับเพราะผมถือว่าเรื่องนี้เป็นความเสียหายของ ภาพลักษณ์ประชาชนคนไทยอย่างร้ายแรง